ตาย อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
มึนคุยอะไรสัตว์ แล้วมึงคุมึนคุยอะไรมึงคุยอะไรฮะ
มีแต่เข็มอะ
มึนจัดไอสัตว์ทรงมึนจัดมึงอะไอเหี้ย
มีแต่เข็มอะครับพอดีได้หมด
โง่ไอ้เหี้ย
เว้ยกล้าด่าแต่ไม่กล้ารับ
โง่ไอ้กระจอก
เนี่ย เขาแจ้งเนี่ยเราจะโดนเป็นค่าปรับนะครับเรื่องโปรเทค ครอบครัวเขามีโปรเทคอยู่ต่อไปมีทั้งคำพูด แล้วก็การกระทำเนาะทำร้ายร่างกายครับ อันนี้เราจะโดน สอง เอ็ม นะ อันนี้ผมดูไทม์ไลน์มาแล้วด้วยว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับอันนี้ผมขอสรุปเลยแล้วกัน เวน จะรับผิดชอบยังไงครับในเรื่องคำพูดที่พูดนะครับที่บอกว่าเขา โง่เนาะ กับเลื้อนนี้เราจะรับผิดชอบยังไงครับ โปรเทคเราน่าจะแตกเรียบร้อยแล้ว
ฟังเขาว่าไงครับผม รอฟัง
อ่ะวงคำเหล่าว่าไงครับ
เคลียร์แผลครับ
ได้ครับได้
เฮียมีแต่พวกโง่เฮียสามเฮียไม่เป็นเฮียสักอย่างไอ้เฮียแก๊งคนหรือแก๊งควายไอ้น้อง ไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ย ปืนมีเยอะแต่แม่งแพ้กับตัวบอก
ไอ้เหี้ยเออมึงมายุเบอร์เชื่อจริงมึงมายุเบอร์ไอ้เหี้ยมีปืนตั้งหลายกระบอกไม่ไหวกับพี่กูสักกระจัวไอ้กระจอกไอ้
ออกเครื่องมาหนึ่งไหลหนึ่ง
แล้วบอกพี่กูติ่ง
หายวะ
พวกมึงติ่งกว่าพี่
หาย
เนี่ยไอ้เหี้ยหน้าขาวอยู่ไหนวะ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหอบไอ้เหี้ยควาย
ไหวไหม
ไอ้สัตว์ทรงจะมาจิ้มพวกกูเหี้ยมันทำแอคดีเหี้ยอยู่ได้ไอ้โง่ไอ้เหี้ยเล่นป้าเล่นป้าเหี้ยอะไรสัตว์พวกกูตามใจพวกมึงแล้วเนี่ย
หาเพื่อนหน่อย
เหี้ยฟาร์มมา
คนหนึ่ง
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยหน้าขาวจะมานวดหน้ากูตอนไหนเนี่ยฮัลโหล
เหี้ยแว่นแดงด้วยไอ้สัตว์กับกูได้นะมึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยกระจอก
เหี้ยตั้งแต่เกิดแต่กูเหี้ยตั้งแต่เกิดเขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิดไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิดแต่ไม่ยอมให้ใครใช้ได้เป็นหลักกูเป็นเหี้ยตั้งแต่เกิดเหี้ยตั้งแต่เกิดแต่ต่อกูเหี้ยตั้งแต่เกิดเขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิดไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิดแต่ไม่ยอมให้ใครใช้ได้เป็นหมากได้เป็นเบี้ยตั้งแต่เกิดเหี้ยตั้งแต่เกิดแต่ต่อกูเหี้ยตั้งแต่เกิดเขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิดไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิดแต่ไม่ยอมให้ใครใช้ได้เป็นหมากได้เป็นเบี้ยตั้งแต่เกิดเหี้ยตั้งแต่เกิดแต่ต่อกูเหี้ยตั้งแต่เกิดเขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิดไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิดแต่ไม่ยอมให้ใครใช้ได้เป็นหมากได้เป็นเบี้ยตั้งแต่เกิด
เหี้ยเหี้ยโง่เหี้ยเหี้ย
เหี้ย ฟังดูเอาเถอะไม่มีหรอกฟ้าส่งมาเกิดไม่มีเทวาลงมาเสิร์ฟไม่มีใครขวางไม่มีศัตรูมีแต่เศษทรายที่มันปนอยู่ในเกิดเฮ้ยมึงเคยเยอะ
โง่ไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์
ก็เอาให้วงการแม่งตะเลิด สู้ตั้งแต่เกิดข้ามทุกแม่น้ำทุกทะเลอาจจะมีบ้างที่มันเซแต่ไอที่รู้และที่มั่นใจแน่ๆคำว่าแพ้ไม่มีหลงอยู่ข้างใน ดี เอ็น เอ Fuck what you say everybody on the same Hey yo welcome to the game until I die see nothing left but the pride they gon' remember the name ย้ำให้อีกรอบจำไว้ให้มั่นเถอะนิสิตไม่มีหรอกฟ้ามาลิขิตมีแต่คนโลภที่คอยหลอกมึงด้วยภาพอยู่ในแนวที่ระนาบกับบุญบาปที่วิจิตร
มึงมองดิพวกกูคือละพวกกูคืออะไรไอ้ขยะไอ้ควายกระจอกจัดเลยเหี้ยเหี้ยโง่
อย่าสงสัยว่าเป็น
เหี้ยอะไรเหี้ยกากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยทำเหี้ยไม่ได้ทำเหี้ยไม่ได้เด็กเหี้ยทำเหี้ยไม่ได้เลยเหี้ยทำเหี้ยไม่ได้เลยเด็กเหี้ย
กับบุญบาปอยู่อีกข้างหนึ่งที่
ไอ้เหี้ยพวกกูคือจัดเลยพวกกูคือจัดเลยน้อง
มึงจัดเหี้ยอะไรมึงควายเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ย
ได้ต่อกูเตี้ยตั้งแต่เกิดเขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิดไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิดแต่ไม่
อย่าบ้าเด้อย่าบ้าเด้
ตั้งแต่เกิด
อย่าบ้าเด้
ได้ต่อกูเตี้ยตั้งแต่เกิดเขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิดไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิดแต่ไม่ยอมให้ใครใช้ได้เป็นหมากเดินเป็นเบี้ยตั้งแต่เกิดเหี้ยตั้งแต่เกิดได้ต่อกูเตี้ยตั้งแต่เกิดเขาว่ากูเหี้ยตั้งแต่เกิดไม่มีชื่อเรียกตั้งแต่เกิดแต่ไม่ยอมให้ใครใช้ได้เป็นหมากเดินเป็นเบี้ย
ส่งไปตายเลยทำเลยทำเลยนี่ไม่ตายนี่ไม่ตาย
รอไปตรงกลางเลย
ทำเลยทำเลยนี่ไม่ตายโง่เหี้ย
ใช้ได้เป็นหมากเดินเป็นเบี้ยตั้งแต่เกิดเหี้ยตั้งแต่เกิด
ซ้ำมาซ้ำหน่อยดิไอ้ตรงตรงชุบเนี่ยมานี่มานี่กบบอยมากบบอยอย่ารีบ
ไม่ยัดดิ
ขึ้นบีดโยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทอง
ยามิกลับมาช่วยเพื่อนนะ
เย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดไม่ต้องเอาสไตล์พวกกูไปแอคมึงกับเฟรช
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
สุดท้ายเหมือนกับแซปทำแรปเปอร์ตกท่อเหมือนกับเอฟไปทำ เอฟ ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองที่เป็นเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้อง
ไม่เป็นไม่เป็นมึงไม่เป็นอ้าว
กำลังฉลองไอ้พวกเจ้าของมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังกับกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเรือทำนองเพื่อในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมไม่ก็กวน
มีปืนเหมือนพวกเล่นไม่เป็นอ่ะเหมือนพวกเล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่กวนส้นตีน
โหลไปยิงข้างนอกเอ้ยยังมีเพื่อนโดน
พวกเล่นไม่เป็นอ่ะพวกมึงอ่ะ
ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน
เล่นวงในก็ได้
บ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดี
กูโดนปั๊ม
คุยมึงอย่าเพิ่งไปเย็ด
ไปช่วยกูบี้หน่อยดิไอ้ถอดถอดไอ้เพื่อนโดนข้างหลังเนี่ยเพื่อนโดนข้างหลังมาช่วยกูดิ
หน่อย
พูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยถอยก็มีแต่ว่าไม่ยังกับมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตี
เพื่อนเพื่อนข้างบนเรา
อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่ง
หาอะไรเอาดีๆเฮ้ยถ้าเจอในนี้มึงโดนนะกูบอกเลย
ส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบโกนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ้าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้
ลวงลวงลวงมาซ้ำดิไอ้เหี้ยมันโดดมาตายเนี่ยหนีตายเหรอวะฮัลโหล หนีตายเหรอ